สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน กับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานพนักงานบริษัทการรถไฟไต้หวัน ถูกหัวหน้าฝ่ายบุคคลกดขี่ข่มเหงหลายต่อหลายครั้ง หลังฟ้องร้องนะครับคดีก็กลับถูกปิดเงียบครับ นอกจากนี้ยังมีผู้ช่วยพยาบาลของโรงพยาบาลแม่ข่าย ออกมาร้องขอความเห็นใจจากกระทรวงแรงงาน เนื่องจากตนนั้นถูกข่มเหงในที่ทำงานมาเป็นเวลานาน โดยหวังว่ากระทรวงแรงงานนั้นจะจัดตั้งคณะทำงานเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
ตะโกนเปล่งคำขวัญดังสนั่น ให้สังคมตระหนักถึงความรุนแรงของการบูลลี่ในที่ทำงาน เนื่องจากเกิดคดีฆ่าตัวตายของข้าราชการกรมพัฒนากำลังแรงงาน กระทรวงแรงงาน ก่อให้เกิดความสนใจ ผู้ช่วยพยาบาลโรงพยาบาลแมคเครายหนึ่งร้องว่า ตนเองถูกบูลลี่ในที่ทำงานเป็นเวลานาน ร้องเรียนต่อหัวหน้าพยาบาลก็แล้ว แต่ก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้บูลลี่ซะเอง จนกระทั่งเคยพยายามฆ่าตัวตาย แต่ได้รับความช่วยเหลือจากสหภาพแรงงาน จึงมาร้องเรียนต่อกระทรวงแรงงาน
医院高层都为为这个犯罪者脱罪，官官相护，所以我觉得我已经受不了，所以才才由工会的理事长跟执行长要求他们替我伸冤。
สหภาพแรงงานที่ให้ความช่วยเหลือเห็นว่า กฎหมายที่บังคับใช้ทุกวันนี้เน้นไปที่กลไกการตรวจสอบภายใน ขาดความยุติธรรม ยากที่จะแก้ไขปัญหาบูลลี่ในที่ทำงานได้ หวังว่ารัฐบาลจะออกกฎหมายเฉพาะที่ป้องปรามการบูลลี่ในที่ทำงานได้จริงๆ
去年一年的时间，他写了二十九封申诉求救信，但是医院都不要帮他做调查。
นอกจากนี้การรถไฟไต้หวันยังมีพนักงานรายหนึ่งแฉว่า เขาเจอการกีดกันไม่ให้ได้รับโอกาสในการฝึกอบรม และไม่ได้รับอนุมัติใบลา ตอนแรกคณะกรรมการสอบสวนความรุนแรงในที่ทำงานมีมติบูลลี่จริง แต่หัวหน้าที่ถูกกล่าวหาปฏิเสธผลการสอบสวน ร้องเรียนให้ทบทวนใหม่ จนมีมติปฏิเสธผลการสอบสวนเบื้องต้นดังกล่าว ส่วนการรถไฟก็ชี้แจงว่า หากไม่ยอมรับผลการพิจารณาก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้อีก
วันนี้ไต้หวันได้รับอิทธิพลมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนและการแผ่รังสีความเย็นทำให้ช่วงเช้าและช่วงกลางคืนนั้นอากาศจะหนาวเป็นพิเศษครับ เช้านี้นะครับเขตสือติ้งของนครนิวไทเปวัดอุณหภูมิได้ต่ำสุด เจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียส วันนี้หลายพื้นที่ครับอุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียส นอกจากนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกประกาศเตือนภัยอากาศหนาวเย็นใน แปด เมืองทั่วไต้หวันอีกด้วย
ทะเลหมอกบนภูเขาสวยมาก แต่บนถนนไร้ซึ่งผู้คน บนความสูง หนึ่งพันสองร้อย เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ภูเขาลาลาซานในเขตฟู่ซิง เถาหยวน เมื่อขึ้นยอดดอยอุณหภูมิกลับลดลงเหลือเพียง หกจุดห้า องศา ชาวบ้านบนภูเขาบอกว่า เป็นวันที่หนาวที่สุดนับตั้งแต่เข้าฤดูหนาวมา รู้สึกหนาวกว่าตอนหิมะตกลงมาอีก ผลกระทบจากคลื่นความเย็นจากจีนและการแผ่รังสีของความหนาว กรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่า วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศา พื้นที่ส่วนมากอุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศาในช่วงเช้ามืด สภาพอากาศในช่วงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคม ยังคงได้รับผลกระทบจากการแผ่รังสี เช้าเย็นอุณหภูมิต่างกันมาก วันที่ หนึ่งถึงสอง ธันวาคม อุณหภูมิจะสูงขึ้น ความชื้นในอากาศก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
实际上，那到了二号、三号、四号，北方的高压再次的南下，台湾附近就慢慢的变为是以东北风的影响为主，而且水汽上也会逐渐的越来越多。
กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่าฤดูหนาวปีนี้ไต้หวันมีโอกาสเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหลังจากฤดูใบไม้ผลิของปีหน้า มีโอกาสกลับสู่ภาวะปกติค่อนข้างสูง คาดว่าในฤดูถัดไปอุณหภูมิทางภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ และภาคตะวันออก มีโอกาสที่จะเป็นปกติมากที่สุด ส่วนปริมาณฝนนั้นมีแนวโน้มเปลี่ยนจากปกติไปเป็นฝนตกน้อย
เมื่อวานนี้นะครับฮวาเหลียนพบชายพฤติกรรมประหลาดใช้วิธีกลิ้งตัวเพื่อข้ามทางม้าลาย ซึ่งสร้างความกังวลใจให้แก่ผู้ที่ขับรถสัญจรผ่านเป็นอย่างมากครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยออกมาเตือนนะครับว่าพฤติกรรมดังกล่าวนี้เป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎจราจร หลังยืนยันตัวผู้กระทำผิดแล้วจะมีการสั่งปรับตามกฎหมายต่อไป เมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา โชเฟอร์แท็กซี่รายหนึ่งพบชายสวมกางเกงสีเหลืองกลิ้งตัวข้ามทางม้าลาย ขณะที่ตนกำลังจอดรอสัญญาณไฟจราจร จากนั้นถือวัตถุกลิ้งต่อบนทางเท้า ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยว่าพฤติกรรมดังกล่าวเป็นการกระทำที่ผิดกฎจราจร ซึ่งอาจต้องระวังโทษปรับ ห้าร้อย เหรียญไต้หวัน นอกจากนี้ในละแวกดังกล่าวยังพบการรวมกลุ่มดื่มแอลกอฮอล์หน้าร้านสะดวกซื้ออีกด้วย ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงมีแผนเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจลาดตระเวนเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่ดื่มสุราทำพฤติกรรมประหลาดที่อาจส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน เมื่อวานนี้นะครับที่ประชุมสภาบริหารมีมติผ่านร่างแก้ไขกฎหมายแพ่งโดยยกเลิกข้อความที่ระบุว่าบิดามารดาสามารถลงโทษบุตรหลานได้ภายใต้ขอบเขตที่จำเป็น ทั้งนี้ห้ามไม่ให้บิดามารดาใช้ความรุนแรงในการอบรมเลี้ยงดูบุตร อย่างไรก็ตามนะครับกลับมีผู้ปกครองบางกลุ่มนั้นมองว่าการแก้ไขกฎหมายครั้งนี้จะเป็นการริดรอนสิทธิ์ในการลงโทษบุตรหลานตามความเหมาะสม
ผู้ปกครองต้องขบคิดหาวิธีอบรมสั่งสอนบุตร ตามข้อตกลงซึ่งอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก เด็กควรถูกมองว่าเป็นปัจเจกบุคคล ต้องเคารพและสื่อสาร และไม่ลงโทษหรือดุด่าทุบตี เพื่อให้สอดคล้องกับกระแสโลก ไต้หวันจึงส่งเสริมให้ผู้ปกครองอบรมบุตรหลานด้วยวิธีเชิงบวก
例如说，如果他不吃饭，一直看电视，就是跟他说，吃完饭就是可以吃水果，立刻马马上的给他鼓励。
สภาบริหารเห็นชอบร่างแก้ไขกฎหมายแพ่งมาตรา หนึ่งศูนย์แปดห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน โดยแก้จากเดิม พ่อแม่สามารถลงโทษบุตรในขอบเขตที่จำเป็น เป็น การปกป้องและอบรมบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ควรพิจารณาถึงวัยและวุฒิภาวะของบุตร เคารพความเป็นปัจเจกของบุตร และจะใช้ความรุนแรงสั่งสอนบุตรไม่ได้ อย่างไรก็ดี กลุ่มผู้ปกครองเห็นว่า ถึงแม้จะเป็นแนวคิดที่ดี แต่ก็ยังกังวลว่าจะไม่มีคำนิยามที่แน่ชัด อาจกีดกันสิทธิในการอบรมสั่งสอนบุตรของพ่อแม่
以孩子的感受为主，他要对这个法有正确的解读，避免他引用错误，然后一直制造亲子的对立。
สภาบริหารระบุว่าเมื่อร่างกฎหมายฉบับนี้ส่งให้สภานิติบัญญัติพิจารณาแล้ว ก็จะทำความเข้าใจกับวิปพรรคต่างๆ และกลุ่มองค์กร เพื่อให้การอบรมในครอบครัวมีประสิทธิภาพอย่างสมบูรณ์
คุณผู้ชมครับหลังทีมชาติไต้หวันคว้าแชมป์เบสบอลรายการ ดับเบิลยู บี เอส ซี Premier สิบสอง ก็มีข่าวลือออกมานะครับว่าประธานาธิบดีไล่ชิงเตอนั้นมีแผนเปลี่ยนภาพบนธนบัตร ห้าร้อย เหรียญไต้หวัน จากเดิมที่เป็นภาพนักกีฬาเบสบอลจากโรงเรียนประถมหนานหวังที่คว้าแชมป์เหรียญทองไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เป็นภาพนักกีฬาทีมชาติชุดปัจจุบัน ซึ่งข่าวลือนี้ก็กำลังเป็นที่ถกเถียงในหมู่ประชาชน ปัจจุบันกำลังเป็นที่ถกเถียงว่าภาพบนธนบัตร ห้าร้อย เหรียญไต้หวัน ควรเปลี่ยนเป็นภาพของทีมเบสบอลทีมชาติที่เพิ่งคว้าแชมป์โลก ดับเบิลยู เอส ซี Premier สิบสอง หรือไม่ ทั้งนี้มีประชาชนบางส่วนมองว่าการเปลี่ยนภาพครั้งนี้จะสามารถสร้างความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อนักกีฬาเบสบอลทีมชาติไต้หวันได้ ขณะเดียวกันก็มีประชาชนบางส่วนมองว่าแทนที่จะสิ้นเปลืองงบประมาณไปกับการเปลี่ยนภาพบนธนบัตรควรนำไปทุ่มให้กับการบ่มเพาะนักกีฬารุ่นใหม่ อย่างไรก็ตามธนาคารกลางไต้หวันออกมาเปิดเผยว่าจะมีการนำข้อคิดเห็นทั้งสองฝ่ายไปพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วน พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ